คือกูไม่มียาว่ะ
ไอ้พอนมาหายากู
โอ้ยมันแรงอ่ะ โอ้ย
ไอ้โจโดนสามรอบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยทำไมมันโดนแต่กูอะ
ไอ้ปอน ไอ้ปอนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่สนุก
ไม่เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์กูโดนตัวอะไรอ่ะ
กูอยู่ชั้นกูอยู่ชั้นสาม กูอยู่ชั้นสาม
เอากูตายเลย ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่นเกมผีดีกว่าชิวๆเกมผีก็เกมผีกระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่น่าชิลนะ เน่
<coughs> ไม่อะไรหรอกนะเอาตรง
หลัง หลังหลังอัดยังร้องอีกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาดิเร็วๆกูกลัว
ไอ้โจไปไหนไม่รู้เนี่ย
มาทุกคนมาต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างห้องแล้ว
เดี๋ยว พยายามเล่นพยายามเล่นให้จบภายในหนึ่งภายในเรื่อยวะ
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
U S A,
พูดตรงๆเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย
two thousand six. California's Coyote Valley is blistering under the
ปิด เสียงปิดเสียงเพลงแล้วเนี่ย
เออ เชื่อเสียงเกมโคตรดังเลย
summer sun. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel,
ทำไมมันขึ้น ว่า waiting for host to start the game
ไม่อันนี้ กูอยู่หน้า
has not been seen for weeks.
intro อยู่ มันกำลัง
มึงกดกูกดข้ามไปแล้ว
After her success in two thousand
มันกดข้ามไงอ่ะ
Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself.
กูกด escape อะแล้วมันข้ามไปเลย
เออว่ะเฮียได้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  มามากูมาแล้วกูมาแล้วอุ้ยเหี้ยโคตรมืดอ่ะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
ไม่อยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว
เปิดกด F
เสียงปรับเสียงเบาแล้ว
พอดเฮ้ยเฮียไปนึงกูปรับเสียงก่อน ไม่ไหวว่ะเฮียมันเกินไปอะ
กด
มามามาเฮ้ยแล้วมึงแล้วมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
ใช้ไงอะ กูอยู่ด้านหลังมึงอะ
อุ้ยใครเดินวะ
เปิดอุ้ยอุ้ยแลกแลกแลกกูแลก
เฮ้ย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 กูอยู่กูอยู่ใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันมืดจังอะ เปิดไฟยังไงฮัลโหล
กด F ดิกด F กด F อุ้ยเชี่ยตกใจหมดใครเปิดไฟวะ
F F F ไอ้เคเห็นไหม
อุ้ย
ต่อหน้า
นี่ไหนอะ ไอ้เหี้ย
ไปไง
กูยังทำ story
เลย
เฮ้ยตรงนี้ปะกำแพงเอ้ย
กูยังทำ story ไม่จบเลย หลบไปดี
ดูไม่เปิดอะ
มันเปิดไงประตูอะ
เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะเฮีย เอ พี มันตกมันเป็นอะไรอะ พูดไปทางอื่นแน่เลย
มันต้อง
มี กูมีเฮ
โอ้
เอช จี to drop item
เฮ้ย มาทางหลังบ้านดีมาดิ เฮียเร็วๆดิกู
อุ้ยดียังเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทิ้งกูด้านหลังเฮ้ยอย่าทิ้งกูด้านหลัง
ทางทางทางนี้เขาได้ปะวะ
โอ้ยอะไรร้องวะ
น่ากลัว
โอ้ยเฮียประตูเปิดไม่ได้สักอันเลยสัตว์
เฮ้ยในบ้านก็มีของเขียน
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างชั้นชั้นล่างมาดิ
เฮ้ยมันก็รอกูด้วยดิ รอกูด้วยดิ
มันก็เปิดดิ
เฮ้ยมันล็อกหมดเลยอ่ะกุญแจอยู่ไหนวะ
ไอ้ขนลุกเลยอ่ะโอ้ยแหลกแหลกแหลก
กู
มีเฮียอะไรวะตรงนั้น
เอ๊ะเสียงกูเข้าใหม่ปะเนี่ย
ได้ยินได้ยิน เฮ้ยตรงนี้มีกุญเฮ้ยตรงนี้มีกุญแจไอ้เหี้ยได้เข้าบ้านแล้วไอ้สัตว์
เข้าอยู่ปะ
มันบอกว่าเขต
nice
ดี นี่นี่ นี่มัน
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
กูดู ดูดูนี่มึงต้องเปิดกุญแจเอาแพะออกมาอันนี้เอ้ยเก็บแพะเก็บแพะเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยมันอุ้ยโอ้โหเฮ้ย
ลงไปก่อนนะ
ไปดิ
โอเค
ลงไปเลย
ใครใครเข้าก่อน
เออไอปอนอ่ะหน้าหัวหน้าช่อง
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับทุกคนมีใครอยู่ไหมเอ่ย
มันน่ากลัวไอ้หมอน
เฮ้ยตัวนี้มีกุญแจมึงหากุญแจเก็บดิอันนี้กุญแจ basement
เสียงอะไรวะ
กุญแจห้องนี้อะไอ้บอลกูรู้แล้วกุญแจเปิดอะไร
ฮะ
นี่กุญแจเปิดตรงเนี้ยขึ้นไปดิ
แม่ง summon อาซาเซลกันนี้
แล้วมึงจะพูดเหมือนในหนังน้ำเหี้ยอะไรสัตว์
มึงเนี่ย
อุ้ย
เอ้ามันชื่ออาซาเซลมึงอ่านดิ
มาขึ้นมามาพูดเยอะ
มีมีดด้วย
เนี่ย
เฮียกูไม่กล้าโผล่อ่ะเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วตัว
ใครปิดประตู
ตัวอะไรมาอ๋ออ๋อมึงมึงมึงเปิดตัว
ใครปิดประตูใคร
เชี่ยแม่งมืดจัดเลยวะมึงเดินแบบอันนี้ได้ปะแบบเฮ้ยมีเสียงคนเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เสียงอะไรด้านบนเนี่ยอุ้ยไฟดับเออไปไหนกันนะไปไหนกัน
ปิดปิดไฟปิดไฟที่ปิดไฟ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 เบาๆไปไปเดินเดินอุ้ยไปนึง
ใครมาเล่นไฟวะ
เดินไปดิ อุ้ย
โว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแดง
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
พูดเพลงปุ๊บกูไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรใน
ไอเคเดินคู่กูปะ
ๆอะไรแดงๆอ่ะขึ้นมาบนปะกูไม่อยาก
เฮ้ยทำไมไฟมันกระพริบวะเหี้ยแม่งน่ากลัววะ
ทำไมเมาส์มันหน่วงๆวะ
เว้ย
กูอย่างชอบ
เสียงอะไรวะเฮ้ยมันมันล็อกมันล็อกไอ้เหี้ยต้องต้องลงว่ะ
เออใช่ ต้องไปทาง
อ้าวเจอดอกไม้
มึงลงดิ ไปไปต้องไปต้องไปเจอไอ้ตาแดง
เอาได้ไหม มึงมึงไปก่อนเดี๋ยวกูตามโอเคปะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มาดิเหี้ย
เออตาม
อุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวไม่มึงขอโทษ
ปิดปิดปิดไฟทำไมกูมองไม่เห็น ตัวอะไรไอ้โจเมื่อกี้ตัวอะไรอะ
เข้าไม่ได้ฮัลโหลเข้าเกมมาใหม่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยโจ
ตรงนี้ไม่เปิดหรอวะ
เรามาอ่าน
มึงต้องไปเอากุญแจก่อน
เรามาอ่านกันนะครับก็ บ้านนี้น่ากลัวมากแล้วก็ก็มีอะไรบางสิ่งมากมายที่ทำ damage ผู้คนก็มาที่นี่แล้วก็รู้สึกกลัวนะครับแล้วก็โดนเผาไปด้วยบางคนไปต่อ
ใช่เหรอ
เออแผลได้ใหญ่เลยเนี่ย
ไปดิกูไม่รู้คืออะไร
งั้นมึงเดินพร้อมกูนะ
แอบไปดิ
หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูหลับตาเดินนะปะวะ
แล้วไงต่อ
เข้าห้องดิรอ
มันมันขยับเหรอ
เฮ้ยมันเริ่มกระพริบแล้ว
แล้วกูควรทำไง
เอาไม่เลย
ที่แบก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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยดับดับดับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้ว
อ๋อมันออกไปด้านนอก เฮ้ยคราวนี้เปิดได้ทุกห้องละ
ไอ้ประตูที่แม่งกันแม่งไปแล้วประตูมันเปิดแล้ว
ห้องมันนี่ไงห้องนี้อุ้ย
อยู่ไหนกัน
มัน
กูอยู่คนเดียว
อีเหี้ยตกใจลูกไอ้สัตว์
ไหนกันกูอยู่คนเดียว
เชี่ย
ห้องโถงห้องโถงห้องนั่งเล่น
นี่ไง
เออมาแล้วมาแล้ว thank you เพื่อน
ไอ้เหี้ย
thank you
เคไฟมึงเหมือนไซเรนตำรวจอะไอ้สัตว์
นะ
ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ
ไปดิ นี่มีอะไรอะ
นี่เสียงอะไรเห็นไหม
อ๋อไอ้ตรงนี้นี่หว่า
มีห้องแดง
อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ มึงเปิดดิเว้ย อันนี้ห้องสมุดเหรอ
มันปิดห้องสมุดปิดอยู่ล็อก
เฮ้ย เสียงอะไรร้องอะ
อุ๊ยแลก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 
เข้าไมค์ไหม
เข้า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  เฮ้ยแล้วไอ้ห้องหนังสืออยู่ไหนอ๋อชั้นบนนี่หว่าอุ้ยไอ้ไอ้
โอเค
ฮะ
เคมมันอยู่นี่ มันมันกลัวไฟมัน
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงบันได
อุ๊ย
โอ้โหตกใจหมดเลย
เป็น
ไหนมึง
แล้วถ้าไม่
เหี้ยอะไร
ลองปิดไฟดิ
ส่องไฟใส่มันจะหายปะ
ลองปิดไฟดิลองปิดไฟดิ
กูหลับตา
ลองดิ เออเนี่ยลองปิดไฟดิ
ลองปิดไฟพร้อมกันปะแบบเฮ้ยขยับ
เฮ้ยมันลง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  เฮ้ยมันชี้กูเฮ้ยเฮียกูขนลุกว่ะ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไร
มันต้องขึ้นไปชั้นบนแน่เลย
คือมันเดินช้าว่างั้น แล้วเราหนีไปขึ้นชั้นบน
มันวิ่งส่องไฟไฟฟ้าใส่มันดิ
ไปขึ้นไป ชั้นบน
ไปละจ้าอยู่ไม่ไล่
ใครอยู่ข้างบนใครอยู่ชั้นล่าง
เออมันก็อยู่ข้างล่างคนเดียวอะฮัลโหล
ขึ้นมาดิ อันนี้ห้องอะไรอ่ะมันน่ากลัวนะ
เราต้องไปเอาฟางปะฟางมาล่อแกะปะ ใครมา
วะ
ใครมา
กู
เบนเล่นเกมเล่นเกมผีอยู่
เบนเดอะ เดี๋ยว เบนเดอ
มึง
เออเอาไหมหนึ่ง
ทำอะไรดีวะ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีชั้นสามอีก
อะไรนะ
ฮัลโหล
กูไม่มีอะไรกูทำอะไรดีวะ
ทำใจนะ
ดูไม่ดูซีรีส์แล้วเหรอ
กูไม่มีเฮียอะไรทำเลยอะตอนเนี้ยกูทำเฮียอะไรดีวะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงฝั่งซ้าย
อ่ะก็กูจะรู้ไหมเนี่ย
กูไม่ กูทำอะไรดีวะไอ้เฮียกูไม่มีอะไรทำเลยอะ
เฮ้ยมามา
กูเล่นเกมผีกับกับบอลไงโจอยู่
เฮ้ยมาดิมาดิ
มึงเล่นเกมเกมอะไร
เกมผีเกมผี
ฮะ
เกมนะนะ
Devour
เฮ้ยขึ้นชั้นสามดิ
เกมใน ในคอม
เล่นเกมในคอมเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เออเออใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
งั้นกูปรับเสียงกูปรับเสียงก่อนอืม
เดี๋ยวกูไปหาวิธีโหลดในแม็กก่อน
เฮ้ยเฮียมันอยู่นี่มันอยู่นี่
กูอยู่กับไอ้โจกูไม่รู้
มึงขึ้นมาดิอุ้ย
กู
อุ้ยมีคนวิ่งมา
อืม
อื้อมันมาได้สัตว์
กู
อยู่ไหนกันนะ
อะไร
อยู่ชั้นสามมึงก็ขึ้นมาด้วยกันดิเฮีย
เนี่ย
มึงเป็นไรอ่ะ
เอาฟังก็ต้องเอา
เนี่ย
กดอะไรอ่ะ
ดรอป
แล้วก็จะปิดทำไมอ่ะ
เออเนี่ยมันจะกินมันจะกินลบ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 
ดอกไปสองอันละ
มันจะ ปรับเสียงอะ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว กูเก็บแกะได้แล้วกูเก็บกูได้แกะกูได้แกะไปไปแท่งแท่ง
โอ้ ไปหามันเหรอ
แท่งบูชายัญ ไม่ไม่แท่งบูชายัญที่เราไปเอากุญแจเนี่ย
โอ้ยเฮียข้างล่างอะนะ
เอ๊ะด้านนอกอะ
โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยขึ้นไปอ่ะเฮ้ยมันอยู่นี่นี่หว่าเฮีย
โอ้ยกูแหลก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 
มันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ
นี่
ห้องนั้นแหละ
กลัว
แล้วไอ้ปอนไปไหนอะ
กูอยู่ห้องข้างๆไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวว่ะ
อุ้ยนี่มันห้องขึ้นข้างบนเรียกกูไม่ขึ้น
ขึ้นดิเอาเฮ้ยมันอยู่
เราจะ ไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้วไอ้ปอนเล่าไปแล้ว
เฮ้ยใครเปิดเอ้ยเหี้ยตกใจหมดลงเร็วๆลงเร็วๆเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ลงดิลงดิลงดิ
ต้องย่อง มันต้องย่องเปล่า
ไม่ต้องย่อง
ลงมาล่างไม่ต้องวิ่งก็พอมั้ง
อุ้ย
สี่คูณร้อย
เฮ้ยอะไรอะอ๋อโอ้เฮ้ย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 เผามันเผามันคลิกขวาคลิกขวาเผามันเอ้ยตายไปควาย
เอาดิ
โอ้ใส่แล้ว
ที่ขวาเผา
เฮ้ยกูใส่แล้วกูใส่แล้ว
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะครบเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงเหรอเมื่อกี้
อุ้ยมันอยู่นี่อุ้ยเหี้ยขนลุกหมดไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยตกใจหมด
ต่อต่อชั้นสามลงไปชั้นสาม
แล้วเราขึ้นไปชั้นสามปะเหี้ยขนลุกหมดแล้วมันอยู่ไหนหมดอะไอตัวพวกเหี้ยเนี่ย
ตัว ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ย เฮ้ยเอียว
เหี้ยแม่งดักมุมเลยนะไอ้เหี้ย
แบบรอจำเลยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยห้องแดงแกะด้านล่างด้านล่างลงไปด้านล่าง
เฮ้ยนี่ไงกูดูให้กูให้
รสชาติเราให้ข้างบน
กินไส้นมกินให้อร่อยนะ
ตอนมันกินอยู่มันก็เก็บอะเก็บเลยเก็บเก็บไปแล้วอะเก็บยังเออไปขึ้นชั้นสามปะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเฮ้ย
เฮ้ยเสียงแกะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โจโจโจ
อยู่นี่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  ไอโจวางกดกดจีกดจี
ปิดประตูปิดประตู
กดจีเออ
เก็บเก็บเก็บไอ้โจเก็บเก็บแกะสวยไปบูชายัน
มีปะ
ทำอะไรแล้วปะอีได้ปะเฮ้ยนี่ไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเผาต่อ
อุ้ยแหลกว่ะแหลกว่ะเวตกอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรร้องใส่ตัวแล้วใส่ตัวแล้วเผาเผาเผา
เผาดิเผาดิเดี๋ยวกูเอาแล้วน้ำมันน่ะ
มันหมดแล้ว
คุยแล้วกูต้องไปหาน้ำมันใช่ไหมเนี่ย
เผาไม่ได้
แล้วเอา
กูกดไม่ได้
อุ้ยมาแล้ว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 
เอา เฮ้ยส่องไฟใส่มันส่องไฟใส่มัน
แดนนี่ควายแดนนี่
แล้วส่องแล้วส่องแล้วส่องเลย
กูติด
เฮ้ยส่องช่วยกันส่อง
สองอยู่สองอยู่
ช่วยกันส่องมันจะตายยังไง
เฮ้ยโดนโดนช่วยดิช่วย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 
เฮ้ยไง โจ
ช่วยมันช่วยมัน โจเพื่อน เฮ้ยเป็นศพเลย ขำเหี้ยเลย
โอ้ย
เอาไปเอายาให้โจไปเอายาให้โจ
กูไม่เล่นแล้วว่ากูไม่อยากเล่นแล้วว่ะ ไอ้ปอนไม่อยากเล่นแล้ว ไอ้เคกูไม่อยากเล่นแล้ว
อยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
ไม่เอา เนี่ย
ไปไปไปเผาตัวอีกเผาเผาอีกตัว
รอเหี้ยเราไปดิ
มันตาแดงมันตาแดง
เฮ้ยโดน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ
ไอ้ รอบสองงามไส้เลยมึง
ผมพาไอโจไปไหนอะ
ไอไอโจเก็บยามา
ทำไมมันมาหาแต่กูวะ
เฮ้ย
อุ๊ย
เป็นไหนจ้าสุดหล่อ หึ เฮ้ยเหี้ยเต็มเลย
ไม่มีตัวมีตัวมีตัว
กูหมดแล้วกูหมดแล้ว
หมดละ
คือกูไม่มียาว่ะ
ไอ้พอมาหายากู
โอ้ยมันแรงอ่ะ โอ้ย
ไอโจโดนสามรอบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยทำไมมันโดนแต่กูอะ
ไอ้ปอน ไอ้ปอนมึงอยู่ไหนเนี่ย
อืม
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์กูโดนตัวอะไรอ่ะ
กูอยู่ชั้นกูอยู่ชั้นสาม กูอยู่ชั้นสาม
เอากูตายเลย
ฮะ อ้าวแตกคู่
เหี้ยสะดุ้ง
อ้าวแตก
เปิดประตู
เลย
คู่
มาได้นะ เปิดประตูได้เมื่อกี้
ชี้
กูไม่อยากเล่นแล้วว่ะกูเอาเกมกูเอาเกมแล้วนะ
ไอ้เพื่อนกูยังต้อง
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไอ้โจออกเลยเหรอเอ้ยออกเลยเหรอ ไอ้เคออกวะ
ต่ออะไร
เอาหลุดเลยเหี้ย แพ้เลยโอ้โห
โอ้กูโดนเผาพร้อมมึงเลย
เย้
ไอ้เหี้ยโจ
เย้
โอ้
ไม่ไหววะ
ไอ้โจไม่มีงานเลยเหี้ยตอนกูเหลือคนเดียวกูยังทำใจแบบค่อยๆเล่นค่อยเล่นอยู่เลยแค่นี้มันอยู่คนเดียวไม่ไม่ไหว ตรงนี้กูชุบมึงดีก้ว่าไอ้เหี้ย
เย แต่ถือว่าได้อยู่นะก็พอได้อยู่คนนิดก็ก็ได้อยู่อะ
ร้องอ่ะตอนแม่งจำได้แกกูร้องอ่ะ
แต่ก็ได้อยู่นะก็น่าสนใจนะ
ถึงมา
ใครอยากเล่นก็มาโหลดดูนะเกมเกมเกมเสียตังค์นะ
อืมเก้าเก้าบาท
ใช่
ไม่แพง
ก็ประมาณนี้ครับ
ไม่แพงแต่เป็นกูโหลดช้าใช่ไหม
ไว้เจอกันไว้เจอกัน